How, how you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that?
อย่าเกิดเป็นกิฟคุณจะได้ติดผม จูกรู สวัสดีครับผมพบกับรายการเชียร์แขก อี พี ที่ สาม นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ Metro mall MRT พระราม เก้า ครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเช็คของที่ร้านที่อร่อยมากๆเลยนะครับ แถมราคายังดีอีกด้วย ไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะพาไปกินอะไรกันครับ ไปเลยครับ เอาละครับทุกคนร้านที่ผมบอกนะครับก็คือร้านข้าวมันไก่ก่วงเฮงนั่นเองครับผมซึ่งเป็นร้านดังย่านประตูน้ำนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมยกมาที่ MRT พระรามเก้าเมโทรมอลล์ที่นี่นี่เองครับแต่เขาบอกครับว่าความอร่อยเนี่ยเหมือนยกมาจากประตูน้ำไม่แตกต่างเลยนะครับผมไปดูครับว่าจะอร่อยแค่ไหนไปกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้ผมได้เมนูมาทั้งหมดแล้วนะครับเยอะมากเลยครับดูครับตรงหน้าผมเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับก่อนจะเริ่มชิมเนี่ยผมขอมาบอกของดีทุกคนรู้กันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยข้าวมันไก่ก่วงเฮงมีโปรโมชั่นด้วยนะครับผมซึ่งจะอยู่ใน magazine ที่แจกที่ MRT ครับผมนี่นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพียงแค่คุณเนี่ยตัดคูปองตรงนี้มานะครับแล้วก็มาใช้ที่ร้านก่วงเฮงนะครับผมเป็นข้าวมันไก่สองจานเนี่ยจะเป็นไก่ทอดหรือไก่ต้มก็ได้นะครับรับฟรีเลยครับชาเย็นหนึ่งแก้วครับโอ้โห ถือว่าครบสูตรหนึ่งมื้ออิ่มพอดีเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมมาเริ่มรับประทานเลยดีกว่าครับเริ่มที่ข้าวมันไก่ต้มก่อนนะครับ นี่ครับเต็มคำเลยนะครับ ไปครับ อร่อยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ คือเนื้อไก่เนี่ยนุ่มมากๆเลยนะครับแล้วก็ข้าวเนี่ยก็หอมเลยนะครับถือว่า ลงตัวมากครับไปที่จานต่อไปครับผมข้าวมันไก่ทอดนะครับ นี่นะครับดูเลยสิครับ อันนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยครับคืออยู่ที่ว่าใครชอบไก่ต้มหรือใครชอบไก่ทอดเลยนะครับข้าวมันไก่ก่วงเฮงเนี่ยมีเมนูที่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับก็คือป่อเปี๊ยะสดนะครับดูครับ ให้ไม่ห่วงของกันนะครับ ทุกคนครับบอกกันนะครับว่ากินข้าวมันไก่เสร็จเนี่ย ปอเปี๊ยะสดห้ามพลาดเหมือนกันนะครับโอ้โหวันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าครบรสชาติมากนะครับถ้าใครอยากมาทานอะไรอร่อยๆแบบนี้เนี่ยมาเลยครับเมโทรมอลล์ที่ MRT พระรามเก้านะครับหรือว่าจะสั่ง เดลิเวอรี่ ก็ได้นะครับสะดวกสบายขนาดนี้นะครับอย่าลืมมากินกันนะครับผม อี พี หน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนไปเช็คของที่ไหนอย่าลืมติดตามกันต่อด้วยนะครับ และจบท้ายด้วยพริกที่ว่าเผ็ดยังไม่เด็ดเท่าผมนะครับ เด็ดกว่าพริกก็ผมเนี่ยนะครับ